สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JumpBowsogood นะคะ วันนี้ค่ะ กับภารกิจ mission ของจัมนะคะ พาน้อง Porsche Taycan นะคะ ไปเชียงใหม่ค่ะ ทริปนี้ก็จะเป็นทริปที่ไกลกว่าเดิมนะคะ จากทริปที่แล้วที่เราไปอุตรดิตถ์นะคะ ส่วนวันนี้ค่ะไม่มีแผนใดๆ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่าวันนี้เราจะไปได้ไกลที่สุดแล้วไปค่ำที่จังหวัดอะไรคะไปค่ะ ไปกัน ค่ะวันนี้นะคะก่อนออกจำก็ชาร์จแบตไว้นะคะที่เอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในนี้ก็โชว์ว่าเราจะวิ่งได้ทั้งหมด สี่ร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีนึงเนาะว่าเราจะไปแวะจุดชาร์จที่จังหวัดอะไรนะคะ ไปกันค่ะ ออกเดินทางจากกรุงเทพนะคะ วันนี้บ่ายโมงยี่สิบนาทีค่ะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเราจะไปแวะชาร์จรถตรงจุดไหนจังหวัดอะไร แต่ว่าเดี๋ยวออกไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ทริปนี้ออกจากกรุงเทพนะคะ ก็เลือกใช้เส้นทางวิภาวดีค่ะ แล้วก็ขึ้นโทเวนะคะ เดี๋ยวไปลงรังสิต จากครั้งที่แล้วนะคะ ไปทางด้านหลังก็คือรถติดนะคะ วันนี้ก็ลองทางนี้บ้างค่ะ ทริปนี้นะคะจำก็รับบท backpacker ค่ะ ก็คือคืนนี้นะคะ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปมืดตรงไหนนะคะ แล้วก็เราจะไปแวะพักนอนที่จังหวัดอะไรนะคะ ก็คือวันนี้ไม่ plan ใดๆค่ะ ก็ชิลๆนะคะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ อันความบันเทิงระหว่างทางวันนี้นะคะ ก็คืออาศัยต่อเพลงจาก Surface เครื่องนี้ค่ะ แล้วก็ดูระยะทางแล้วนะคะจำว่าจะแวะชาร์จแบตรถนะคะ ที่เอ่อปั๊ม พี ที ค่ะ เพราะว่ามีตู้ของ อี แกท นะคะ พี ที ที่พยุหคีรีค่ะ จากนี้ไปก็น่าจะอีกสักไม่น่าเกินชั่วโมงค่ะ เราก็จะได้ชาร์จนะคะ เราก็ใกล้จะถึงปั๊ม พี ที พยุหคีรีแล้วนะคะ ในนี้ก็ขึ้นว่าแบตเหลืออีกประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็วิ่งได้อีก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโล แต่ว่าเดี๋ยวเรากำลังจะกลับรถค่ะ แล้วก็แวะมาชาร์จที่ อี แกต นะคะ ในปั๊ม พี ที นี้ค่ะ ออกมาบ่ายโมงยี่สิบใช่ไหมคะ ตอนแรก ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามสี่สิบค่ะ เราก็เดินทางมาถึงอุทัยธานีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ทำการเสียบชาร์จกับรถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตู้ก็ communicate กับรถเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ ตู้นี้ก็คือนะคะกำลังไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ก็คือไวมาก ถ้ามีอย่างเงี้ยทั่วประเทศก็คือการเดินทางต่างจังหวัดบนรถไฟฟ้าก็จะ happy มากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทานกาแฟรอในร้านนะคะ คิดว่าน่าจะไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ก็จะเต็ม เดาว่า สี่สิบ นาทีอะไรแบบนี้ ตอนนี้นะคะก็รับบทนางรอค่ะ ในแอปพลิเคชันมือถือก็ขึ้นว่าเกือบชั่วโมงนะคะ เราก็จะชาร์จแบตได้เต็มร้อย แล้วก็วิ่งได้อีกน่าจะประมาณ สี่ร้อย กิโลนิดๆ ตอนนี้ก็เลยแวะพักอยู่นะคะ ทานกาแฟอยู่ แล้วก็นั่งดูระยะทางนะคะ จากตรงนี้ไปถึงจังหวัดตากก็คืออีกสามชั่วโมงจ้ะ ก็คือทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ผ่านไปแล้วเกือบชั่วโมงนะคะ เราก็ใกล้เวลาจะได้เดินทางต่อแล้ว เพราะว่าแบตตอนนี้นะคะ เท่าที่ดูก็คือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่พอขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ มันก็จะช้าช้าลงไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับตู้อื่นๆนะคะ ก็คือตู้เนี้ยไวมาก เยี่ยม ชอบค่ะ นี่นะคะ ได้ แปดสิบสี่ แล้วค่ะ คิดว่าจากการประเมินนะคะ ชาร์จเต็มก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวเราก็จะได้ไปต่อแล้ว ตอนนี้นะคะก็ หกโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าแบบ feel คือให้แบบเหมือนสองทุ่มแล้วว่าคุณหลอกดาวมาก หน้าหนาวใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าจะมืดไว มาถึงตากก็เกือบสองทุ่มแล้วนะคะ จัมก็เลยตัดสินใจนะคะ โทร หาโรงแรมเวียงตากว่ามีห้องว่างไหม เพราะว่าถ้าพักที่นี่มีที่ชาร์จนะคะ เราก็จะประหยัดเวลากันไปได้เนาะ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะได้ออกเดินทางต่อได้เลยนะคะ มาถึงนะคะ ตู้นี้นะคะของทางโรงแรม สายก็คือวันนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ แต่ว่าความโชคดีนะคะ จากประสบการณ์ทริปที่แล้วนะคะ บอกว่าจะต้องซื้อสายส่วนตัวมา นี่ค่ะ ซื้อปุ๊บก็ได้ใช้ปั๊บนะคะ แกะสายใหม่เสียบกับตู้นี้ ใช้ได้พอดีค่ะ รอดไปอีกหนึ่งคืน กับที่นี่ค่ะ โรงแรมเวียงตาก Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้ที่ตากนะคะ อ่า เช้านี้แบตก็ได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มมาอีกประมาณ สามร้อย กว่ากิโลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปเชียงใหม่กันต่อนะคะ เช็คจากระยะทางแล้วก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลค่ะ แบตก็จะเหลือๆ วิ่งยาวถึงเชียงใหม่นะคะ เมื่อคืนก็คือโชคดีมากค่ะที่จากทริปที่แล้วนะคะ เรามีประสบการณ์เนาะ เราก็เลยได้สั่งซื้อสาย เอ ซี นะคะ เมื่อคืนก็เลยได้แกะใช้เนาะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะแวะไปที่ไหนบ้างนะคะ ไปค่ะ ทริปเราก็จะประมาณนี้ค่ะ เริ่มต้น สิบโมงครึ่งนะคะ เช้าๆก็คือไม่ไหวค่ะ เวลานี้กำลังดี ระหว่างทางนะคะ ก็ลองกด จี พี เอส นะคะ จากในรถค่ะ กดไปที่เชียงใหม่นะคะ อันนี้ก็คำนวณแบตให้ด้วย นี่ค่ะ ว่าเราจะถึงเชียงใหม่ประมาณบ่ายสามสิบสี่นาทีนะคะ ระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรจากตรงนี้ เราก็จะเหลือแบต ที่ใช้ได้ที่เชียงใหม่นะคะ อีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สบายใจได้นะคะ ทริปนี้ เราวิ่งยาวไปเลยค่ะ ไม่ต้องจอดเติมแบต แล้วเราก็แวะนี่ค่ะ ข้าวซอยลำปางหลวงนะคะ น่าทานมากค่ะ นี่ค่ะ เราก็ผ่านมานะคะที่วัดพระธาตุลำปางหลวงค่ะ สวยมากเลยค่ะ แล้วเราก็ไปเชียงใหม่ต่อนะคะ ลำพูนแล้วนะคะ ก็ยังเหลือแบตเตอรี่ อีกประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เชียงใหม่ทริปนี้นะคะ จัมก็เลือกพักที่ Le Meridien นะคะ เราเป็นสมาชิกบอนวอยอยู่แล้วเนาะ ในนี้ก็คือสะดวกมากค่ะ มีแอปพลิเคชันนะคะ ให้เราเช็คอินผ่านโทรศัพท์ได้เลยค่ะ แล้วที่ดีงามกว่านั้นก็คือที่นี่นะคะ ก็มีที่ชาร์จแบตรถให้นะคะ ข้อมูลนี้นะคะก็ได้มาจากพี่ๆนะคะในกลุ่ม อี วี Club Thailand ค่ะ แล้วก็โทรเช็คกับทางโรงแรมอีกทีด้วยนะคะว่าสามารถใช้ได้หรือไม่นะคะ จัมก็เช็คมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อีก สิบห้า นาทีเราก็จะถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ ก็จะไปเช็คอินก่อนค่ะ ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จากพี่ๆในกลุ่ม อี วี Club Thailand ที่มาแชร์ข้อมูลไว้นะคะ เห็นรถแดงคันนั้นไหม นี่สัญลักษณ์ มาถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ เพราะเห็นรถแดงแล้ว <laughs> กำลังจะเข้าไปที่โรงแรมแล้วค่ะ มาถึงโรงแรมแล้วค่ะ แบตก็จะเหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ วิ่งได้อีก เจ็ดสิบเก้า กิโลค่ะ ทริปนี้แบบสบายๆนะคะ นี่ก็คือชาร์จครั้งเดียวจากเมื่อคืนที่ตากค่ะ แล้วก็มาถึงที่นี่เลย ที่นี่ก็เป็นตู้ของ Mercedes นะคะ แต่ว่าเราก็ใช้ได้ค่ะ มีทั้งหมด สาม ตู้นะคะ แต่ว่าใช้ไม่ได้หนึ่งตู้วันนี้ค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็มีรถชาร์จอยู่นะคะ แต่อันนี้น่าจะเต็มแล้วค่ะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ห้องแล้วค่ะ ครั้งนี้ทางโรงแรมอัปเกรดให้เป็นห้องที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ โดยส่วนตัวแล้วก็คือมาพักที่นี่บ่อย ถ้าเกิดว่าจะต้องทำธุระในเมืองนะคะ เตียงก็คือดูดวิญญาณมากค่ะ นอนแล้วแบบไม่อยากจะลุกตื่น เดี๋ยวมาดูนะคะว่าชาร์จไว้ทั้งคืนค่ะ ตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่มนะคะ เช้านี้จะได้แบตเท่าไหร่ นี่ก็ยังไม่เต็มนะคะ เพราะว่าไฟเขียวๆยังกระพริบอยู่ นี่ค่ะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบห้า นะคะ